ติดตั้งซัมเมอร์ครับ3แผงชุด กระท่อมน้อยนอนนา ซัมเมอร์ นิ้วครึ่งครับ ลง ไป7ท่อน เขาเจาะ30 เมตรครับลงไปได้6ท่อนครึ่ง7ท่อน ดูน้ำไหลครับ เต็มท่อเลย โหลดขึ้นมาเป็นนิ้ว2ครับจากนิ้วครึ่งโหลดขึ้นมา ช่วงนี้แดดไม่แรงครับดูรอบ โอ้
แนวตุ้มแนว เราเยอะเร่งครั้ง
ได้ 3,100 รอบเอง
ก็บ้าน ไปด้วยค่ะ
รอบน้อยมาก
พอแต่ตั้งเจ็ดยังไงตั้งเจ็ดต้องอยู่
ใช้ไฟ7แอมป์
ปรับตาบองบ้านเสมอหนึ่งฝักหน่อย ไอ้ได้เคาะไอ้ก็มัน
1,300ธรรมดาต้องได้ 3,600 3,700 รอบนะครับนี่เพิ่ง
บองว่า
3,100 รอบเอง โอ้แต่ว่าน้ำออกครับเต็มท่อเลยครับ
โอ้ยมันเล็กเจ้
โอเคครับ
กูจำเอาไว้